วันที่มาเลือกรถก็คืออยากยังนู่นนี่นั่นอยู่ว่าจะดีไหมอะไรยังไงใช่ไหมคะพี่คะ
ยัง 50-50อยู่ครับ
ยัง50-50อยู่แล้วกลับบ้านไปตัดสินใจไวมากวันเดียว
ครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนิสาที่ร้าน ซัน ออโต้เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้เช้าๆแบบนี้ไม่เช้าแล้วนะพี่เนาะบ่ายแล้วตื่นขึ้นมารับรถแล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้าค่ะ
ครับผมครับ
วันนี้มารับรถที่ร้าน ซัน ออโต้เซ็นเตอร์ดีใจไหมคะ
ก็ดีใจครับผม
วันที่มาเลือกรถก็คืออยากยังนู่นนี่นั่นอยู่ว่าจะดีไหมอะไรยังไงใช่ไหมคะพี่คะ
ยัง 50-50อยู่ครับ
ยัง50-50อยู่แล้วกลับบ้านไปตัดสินใจไวมากวันเดียว
ครับผม ครับผม
โทรกลับมาบอกน้องนิสาพี่เอาคันนี้แหละ
ครับ
นะพี่เนาะแล้วก็ที่มาเลือกรถที่ร้านนะคะ แล้วรถสวยถูกใจไหมคะ
ครับ ก็โอเคครับ
โปรโมชั่นที่โฆษณาไปได้จริงไหมพี่
ระดับหนึ่ง ใช่ครับผม
ได้จริงเนาะแล้วก็บริการของที่ร้านเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับดูแลดีครับผม
ค่ะโทรปลุกให้มารับรถด้วยเนาะ
ครับผม
<laughs> แล้วลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถที่ร้าน ซัน ออโต้เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขาส่วนโปรโมชั่นที่เราให้ไประบุในสัญญาเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากจะเข้ามาซื้อขายที่ร้าน ซัน ออโต้เซ็นเตอร์นะคะ เข้ามากันได้เลยนะ แล้ววันนี้น้องนิสา กับคุณพี่เขานะคะ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ